สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของปกอีกแล้วนะครับการออกแบบปกใน CapCut นะครับแต่รอบนี้จะเป็นการออกแบบในส่วนของ พี ซี นะครับ แล้วก็จะมาสอนเทคนิคการทำคนให้ฟุ้งแบบนี้ทำขอบฟุ้งนะครับ กับรูปคน แล้วก็พวกตัดต่อพื้นหลังนะครับ ของรูปคนออกจากกัน เดี๋ยวไปดูในอันนี้คือตัวอย่างที่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของโปรแกรมนี่นะครับ ผมก็ทำจาก CapCut ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็น layer ให้ดูนะครับ layer อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะผมทำหลายหลายหลายขั้นตอนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ก็ผมขออนุญาต back กลับไปนะครับ แบบนี้นะครับ back กลับไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า create project นะครับ ผมจะใช้ CapCut ของส่วนของที่เป็น Windows นะครับ create project พอ create project เสร็จนะครับ บางทีเรามีคลิปวิดีโอที่นำมาตัดนะครับ ผมผมขออนุญาตใช้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับผมใช้คลิปตัวนี้ของผมนะครับ ลากคลิปลงมาวางปุ๊บ บางบางคนอาจจะตัดต่อคลิปไว้นะครับ ตัดต่อคลิปไว้เสร็จแล้วแล้วก็เลือกเฟรม หลังจาก Export นะครับ สมมติว่าผมจะเลือกเฟรมนี้เป็นพื้นหลังนะครับ จะเอาเฟรมนี้แหละเป็นพื้นหลังวิดีโอนะครับ เป็นพื้นหลังของปก แล้วก็ต่อมานะครับ ผมก็นำรูปมานำรูปภาพมาที่ใช้นะครับนำรูปที่ใช้งานมานะครับ สมมุติผมไป ผมใช้รูปของผมนะครับ ผมมีรูปอยู่อ่าอยู่ในได้ไหนเอ่ยอ่าผมเอารูปกอดอก ผมก็หารูปเข้ามานะครับ เลือกรูปอ่าสมมติผมเอารูปนี้นะครับอ่าลองเลือกรูปดูก่อน ต้องการจะเอารูปไหนอ่าเอารูปนี้แล้วกันนะครับ ผมก็คลิกที่รูปลากมาวางปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็เอารูปมาวางตรงเฟรมที่เราเลือกไว้ อาจจะต้องดึงนะครับ ดึงนิดหนึ่ง ดึงรูปปุ๊บแบบนี้ นี่นะครับ ดึงรูปออกมาอ่าผมบอกผมเอาเฟรมตรงนี้นะครับ แล้วทำการนะครับ ตอนนี้เราเลือก layer รูปอยู่ ให้มาตรงด้านขวามือนะครับ แล้วมันจะมีคำว่า remove บี จี กดลงไป แล้วคลิกตรงคำว่า auto remove อ่าเห็นไหมครับ พื้นหลังจะหายไปแล้ว แต่ตรงนี้เขาจะมีให้เราเลือก สมมุติผมบอกผมจะเอาเป็นเส้นเป็นขอบขาว ผมก็คลิกปุ๊บลงไปนะครับ แล้วด้านล่างเราสามารถเปลี่ยนสีได้ หรือลดสเกล ผมขอลดสเกลสีขาวลง นี่เห็นไหมครับ ลดสเกลได้ เราสามารถเลือกได้หลายรูปแบบ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ แล้วเราอาจจะขยายนะครับ ตรงนี้ก็ลากขยายได้เลย ฟึบอ่ะสมมติผมไว้ฝั่งนี้ ถ้าสังเกตนะครับ ตอนนี้รูปเราตรงนี้เขาจะยังไม่จางใช่ไหมครับ เราอยากให้จางมาไปตรงไหน เลือกตรงคำว่า mask นะครับ แล้วผมก็เลือกอันนี้ปุ๊บ นี่ผมก็เลือกลงมาก่อน ผมบอกผมเอาตัดรูปประมาณนี้ และสังเกตตรงนี้ที่เป็นลูกศรเล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้เราคลิกเนี่ยเพื่อตัดรูปตรงเส้น อ่ะผมแบบนี้ตรงลูกศรเล็กๆนะครับ ผมคลิกแล้วผมก็เลื่อนปุ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหม อยากให้จางแค่ไหน เห็นไหมครับ นี่ผมบอกให้จางประมาณนี้นะครับ อ่ะผมเอาลูกศรกลับมา คลิกเลือกตรงนี้ แล้วกลับมาตรงเบสิก เราสามารถที่จะเลื่อนแบบนี้ได้นะครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาอีกรูปหนึ่ง ผมก็เลือกรูปเข้ามาอีกหนึ่งรูป อ่า เอาเป็นรูปไหนนะครับ ลองเลือกดู สมมุติว่ารูปนี้แล้วกันนะครับ ก็ลากมาวาง แล้วผมก็คลิกเอามาวางไว้ด้านบนนะครับ เราอาจจะลากให้มันเท่ากันก็ได้นะครับ ลาก ลากรูปไปเท่ากันครับเหมือนเดิมไปที่ remove บี จี นะครับ กด auto remove แล้วก็อาจจะใส่สีขาวลงไปเหมือนเดิม นี้ก็อาจจะขยายเอาลงมาประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแล้วแต่เราจัดเรียงนะครับ อ่าผมไป mask นิดนึง อ่าผมอาจจะดึงลงมาฟึบประมาณนี้ก็ได้นะครับ กลับมาตรงเบสิกเพื่อเลื่อนรูป นี่เห็นไหมครับ แค่นี้ผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ได้ตัวที่เป็นของ ได้ตัวที่เป็นฟุ้งแบบนี้มาแล้ว แล้วก็มีขอบสีขาวนะครับ ต่อมาผมจะใส่โลโก้ช่อง ผมก็มีโลโก้ช่องที่ผมทำมาไว้นี่นะครับ ก็ลากมาวาง แล้วก็นำมาวางด้านบนได้เลยนะครับอ่ะแล้วผมก็เลื่อนเลย ผมจะเอาชื่อช่องไว้ตรงไหน แล้วก็ขยายใหญ่ไป ผมอาจจะลดสเกลตรงนี้อ่ะผมวางแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาข้อความนะครับ ข้อความผมก็ทำข้อความอันเดียวเลยนะครับ อันนี้ผมมาตรงคำว่า text แล้วก็กดบวกปุ๊บลงมานะครับ ก็ดึงก่อนนิดนึงอ่ะผมก็ดับเบิลคลิกแล้วก็พิมพ์นะครับ ผมผมบอกว่าสอนทำปกอ่ะแล้วผมก็เลือก select นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงด้านขวามือเขาจะมีให้เปลี่ยนฟอนต์อยู่ ผมก็เลือกฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการนะครับ ลองดูเวลาเราเลือกเนี่ย เขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูเลยเห็นไหมครับ นี่ผมก็ผมสามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ก็มีให้โหลด ผมเอาฟอนต์นี้แล้วกัน แล้วก็ปรับขนาดปุ๊บอ่ะผมก็ปรับขนาดเสร็จ ผมแล้วลองลองเลื่อนมาดูตรงนี้ ถ้าเป็นสีขาวแล้วเอาขอบสีแดงนะครับ ผมก็ดูกันว่าจะสโตรกใส่ขอบสีแดงดูซิได้ไหมนี่ เอา stroke ใหญ่ๆไหมหรือยังไงนะครับก็เลือกดู ว่าจะต้องไปเพิ่มฟอนต์นิดนึงเอาตัวใหญ่ดิ แล้วก็เพิ่มฟอนต์ออกมา สอนทำปกนี่ผมได้มาแล้วสอนทำปก นะครับผมอาจจะ Copy นะครับ Ctrl C เลือกตรง Layer Ctrl V อ่ะแล้วก็ดึงมาวางสอนทำปก ง่ายๆสอนทำปก ง่ายๆแบบนี้ นะครับแล้วผมอาจจะเปลี่ยนสีสลับกัน อันนี้อาจจะเอาเป็นสีแดง stroke อาจจะเป็นสีขาว นะครับให้เขาสลับกันแบบนี้ อ่ะ stroke อาจจะลดลงมา stroke ตรงนี้อาจจะลดลงมานะครับหรือว่าเพิ่มไปให้สุดไปเลยก็ได้ นี่ stroke อาจจะลดลดลงมานิดนึงแล้วก็ เพิ่มฟอนต์ให้ใหญ่ๆจะได้ดูเด่น นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากใส่อะไรเพิ่มนะครับก็ นำมาใส่ได้เลยนะครับอันนี้สมมุติว่าของผมโอเคแล้ว ใช้ปกนี้นะครับสมมติว่าผมโอเคแล้ว หรือว่าใครจะเพิ่มคำว่า CapCut อะไรเข้าไป ก็ลองเพิ่มไปดูนะครับแต่ถ้าเราโอเคสำหรับปกนี้แล้วนะครับ เราก็ไปที่สามจุดตรงนี้เห็นไหมครับสามจุด แล้วก็เลือกคำว่า export skill frame ปุ๊บ แล้วอาจจะเปลี่ยนชื่อนะครับสมมติผมเอาชื่อเป็นเลขห้าแล้วกัน แล้วก็เซฟไว้ไหนอ่ะผมเซฟไว้โฟลเดอร์ desktop ตรงนี้ แล้วก็กด export นะครับ เสร็จแค่นี้นะครับเราไม่ต้องเที่ยวมาสกิลรูปภาพออกไปเพื่อทำปก นะครับใน CapCut เนี่ยบางทีเราตัดเสร็จแล้ว Export ไปเสร็จเราก็ใช้ส่วนใดส่วนหนึ่ง ของภาพเนี่ยทำปกได้ นะครับหรือบางคนบอกอยากได้เป็นภาพนิ่งส่วนตรงนี้สมมุตินะครับ เราก็เลื่อนเฟรมมา แล้วก็กดแล้วก็ Export Skill Frame ออกไปเราก็จะได้รูปภาพตรงนี้ไป แล้วก็เราก็นำมาใช้ทำปกได้เลย นะครับเอามาเพิ่มเอามาอะไรได้เลยเดี๋ยวเราไปดูรูปนะครับอันนี้คือรูปที่ผมทำตัวอย่างไว้ เดี๋ยวเราไปดูรูปเมื่อกี้นะครับ ผมเซฟไว้เดสก์ท็อป อ่านี่นะครับมาแล้ว เห็นไหมครับนี่ง่ายๆเลย นะครับเราก็จะได้ปกแบบนี้ขึ้นมานำไปอัพใน YouTube ในอะไรได้เลย นะครับนำไปอัพใน YouTube เป็นปก ง่ายๆนะครับไม่ต้องมีวิธีอะไรซับซ้อนแค่นี้เอง นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่หาวิธีการนะครับในการบางคนทำสื่อการสอนแล้วอยากได้ปก สวยๆนะครับทำยังไง อันนี้คือวิธีการนะครับก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ